นี่ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวัสดีฟาร์มนะครับผม จังหวัด อ่าบึงกาฬอำเภอปากคาดนะครับผม อ่าฟาร์มตามรอยพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้านะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม โอเคครับ วันนี้ตามผมมาเลยครับผม เราจะถ่ายเจาะลึกกัน สุดๆกันไปเลยนะครับผม ว่าทางฟาร์มเขามีดีอะไรกันนะครับผม จะทำอะไรกันบ้างนะฮะ มีอะไรกันบ้างนะครับผม บริหารฟาร์มกันอย่างไรนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้เราต้องรู้ผลกันนะครับผม โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวัสดีฟาร์มกันนะครับผม จังหวัด บึงกาฬอำเภอปากคาดนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดู ฟาร์มรอบๆนะครับ ว่า มีอะไรกันบ้าง นะครับผม วันนี้เราบุกมาถึงบึงกาฬเลยนะครับ อำเภอปากคาดนะครับ ฟาร์ม เศรษฐกิจพอเพียง ตามในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผม นี่ครับ เมื่อกี้เรา เดี๋ยวพาไปดูการคัดไข่กันนะครับ การคัดคัดไข่ เบอร์ไข่นะครับผม แล้วก็ดูเล้าไก่กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดู รอบๆนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม โอเคครับ ตามผมมาเลยครับ นี่ครับ ฟาร์มไก่ไข่ตอนนี้มีอยู่ประมาณห้าร้อยสี่สิบตัว ครับ ที่กำลังไข่ก็มีนะครับ นะครับกำลังไข่อยู่ ครับ ห้าร้อยสี่สิบครับ นับเมื่อเช้า นี่ครับผมการคัดไข่นะครับ ของสวัสดีฟาร์มนะครับ นี่ครับ ใช้เครื่องมือมาตรฐานกันเลยทีเดียว ครับ โอ้โหน้ำหนักดีครับ โอ้เบอร์สามเบอร์สี่ เบอร์สามเบอร์สี่โอ้เบอร์สามอันนี้เบอร์สองครับเบอร์สองเบอร์สองก็มีนะครับผม โอ้ยมีเบอร์ห้าด้วยเว้ย ส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์สามเบอร์สี่นะครับ
นี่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  big size
big size ครับอยากดู big size เบอร์อะไรนะครับผม ครับทำงานกันง่ายมากเลยครับ ไม่เหนื่อยเลย โอ้ big size มาแล้วครับ big size เบอร์ศูนย์ครับผม โอ้โหได้แล้วเบอร์ศูนย์หนึ่งหนึ่งฟองนะครับ สองฟองนะครับมาแล้วครับเบอร์ศูนย์สองฟองครับ โอ้เขาทำกันอย่างนี้นี่เอง อืมโอเคครับผมขอบคุณครับ นี่ครับนี่คือไก่ที่ป่วยนะครับ เราก็จะเอามาอนุบาลกัน เอามาตรงตรงตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับผม นะครับ เป็นตัวนี้น่าจะเป็นขี้ขาวนะครับ ครับไม่กินอาหารนะครับขาลีบซึมนะครับ ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแต่ก็ ทางฟาร์มก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ ครับ เชื่องมากนะครับไม่ไม่หนีเลยนะฮะ ครับ โอเคครับ ครับเดี๋ยวเราจะทำ วิธีการรดน้ำเห็ดนะครับดูว่าเขารดกันยังไงนะครับ อืม
อันนี้เห็ดบดครับ
เห็ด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 บดนะครับ เห็ดใบเห็ดบดหรือเห็ดกระด้างใช่ไหมโทน
ใช่ครับ
โอเค
รดไม่ให้น้ำเสียเลย
เข้าใจตรงกัน
การความชื้นน้ำ
ต้องทำทุกวันนะครับผม ไม่ใช่ไหมครับ ถ้าไม่ทำมันจะไม่งอกใช่ไหมครับผม อืมนี่นะครับผม นี่ครับเห็ดของทางฟาร์มนะครับผม สดสดร้อนร้อนเลยครับ ขึ้นมาปุ๊บเก็บปั๊บไม่มีการคำว่า แช่ไว้ค้างคืนนะครับผม
ไม่มีค้างคืนครับ
ครับเก็บปุ๊บขายปั๊บเลย นะครับสดๆมาเอาที่นี่ได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ
เราจะใช้น้ำบาดาลรดครับน้ำประปารดไม่ได้เห็ดไม่งอกครับ
เปลืองครับเปลืองเปลืองเปลืองอ๋อเราปลาลด ลดลดไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
มีคลอรีนนะครับผม โอเคนะครับ เห็ดบดหรือเห็ดกระด้างนะครับผม นี่ครับ เห็ดของทางฟาร์มนะครับผม ดูนะครับดูดอกครับเดี๋ยวยกมันนะครับยกมันนะครับ อือหือแม่เจ้าโอ้โหเห็ดหรืออะไรวะเนี่ย อืม นี่ครับ
ถ้ามันต้องมันต้องขนาด
สิบโลครับ ครับ
ต้องขนาดนี้ค่ะที่ตลาดนิยม
นี่ครับ
อันนั้นมันจะใหญ่ไป
นะครับ
แปลงร่าง น้องแปลงร่าง
นี่ครับกำลังจะเตรียมตัวออกขายนะครับเดี๋ยวดูดูพนักงานขายหน่อยครับ สองนิ้วนะครับ นี่ครับพนักงานขายครับนี่ครับอ่านะครับ
ให้มั่นใจสักหน่อย
เนี่ยผู้ช่วยสีแดงๆน่ะ
เห็นครับ
ผู้ช่วย
ไปแล้วครับผมไปขายเห็ดแล้วครับ แม่ค้าขายเห็ดนะครับผมไปประจำฟาร์มนะครับผมเอาละครับเดินทางแล้วครับผม
พ่อไปหรือเปล่าพ่อไปวะ
โอเคครับ
มาเด้ ไป
นี่ครับ อาหารปลาดุกนะครับ การกินอาหารของมัน ให้ไก่บดนะครับ เดือนหน้าก็น่าจะจับได้แล้วครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะไปส่งไข่กันนะครับผมให้ลูกค้านะครับผม เราจะไปที่ไหนกันนั้นเดี๋ยวเราจะคอยติดตามชมนะครับ วันนี้ เราจะลองไปดูนะครับว่าตลาด ปากคาดเป็นยังไงนะครับผม ว่ามัน อ่า เดินดีไหมนะครับสินค้าที่เราผลิตมานะครับผม โอเคนะครับตามผมมาเลยครับผม นี่ครับเราขนมาอย่างนี้เลยนะครับผม โอเคครับนี่ครับ ร้านครับ ขอบคุณครับ นี่ก็ หน้าถนนใหญ่นะครับผม
ส่งใครค่ะ เอ ของไอ้น้องฟางเขาเขาฝากไข่งูค่ะ
นี่ครับเราส่งถึงที่นะครับผม จะไกลแค่ไหนเราก็ส่งนะครับผม
ค่ะ
อยู่ไกลแค่ไหนเราก็ส่งนะครับ ขอบคุณนะครับผม โอเคครับขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับครับ
แถมมาด้วยค่ะ
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับผม สวัสดีครับ อ๋อครับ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 
ถามไข่แล้วค่ะ หัวได้ค่ะเรามา ไหน
ใช่เจ้าเดิมไหมที่นี่น่ะ
ค่ะเจ้าเดิม
มาสองคนน่ะ
ใช่ครับ
มีแปลกไหม ให้ราคาเท่าไหร่ให้เก้าสิบให้ร้อยหนึ่ง
ถ้าคุณจะเอาเก้าสิบห้าคุณต้องแบบสิบแผงขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเราให้นะ
แล้วโอเคงั้นงั้นก็ เมื่อก่อนเคยได้เก้าสิบไง
หยอกเล่นกันนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับโอ้ยเอามาส่งกันถึงที่ครับวันนี้
ลูกสาวหรืออะไรอ่ะลูกสาวหรืออะไรมา
เห็นไหมครับ ในซอกในซอยแล้วก็ส่งครับผม สวัสดีฟาร์มนะฮะ
ใช่ของงวดก่อนเก้าสิบไง
อ๋อ
เขาบอกว่าถ้าเอาประจำผมให้เก้าสิบไง
นี่ฮะ
ผมก็ทองด้วย
นี่ครับผม นี่ครับ
หมดตั้งเป็นสองอาทิตย์
คุณก็ไม่ทักไป
ทักไปบ่อ่าน
ก็
เออใครมีอยู่บ่
อ่า
อ๋อโทษค่ะโทษค่ะเราจะมาส่งแล้วทักไป <laughs> ถามหาลูกค้า
เอาพอมา เอาก็บอกว่าเอาประจำอยู่นั่นแหละ
ค่ะขอบคุณ
โอเคนะครับผมเห็นนะครับขอบคุณขอบคุณนะครับพี่
แต่อย่าอย่าแรงกว่านี้เด้อ เอาประมาณนี้ ผมขายห้าฟองซาว
นี่ครับวันนี้เรากำลังจะจับปลาดุกส่งขายนะครับผม จับอยู่บ่อหนึ่งก่อนนะครับ วันนี้ได้ออเดอร์มาตันหนึ่งนะครับผม ว่าจะได้ถึงตันไหม จะลองดูนะครับผม นี่ฮะ สามฐานเสือนะครับผม จะได้หรือไม่ได้จะหรือจะได้ถึงตันไหมลองดูกันนะครับ ครับใช้อวนลากนะฮะ เดี๋ยวลองชมดูนะครับผมโอเคครับ ครับผม ตอนนี้ก็ลากอวนกันได้ครึ่งสระนะครับ ครับรออีกนิดนึงเราจะได้เห็นไซส์ปลากันแล้วนะครับผม รออีกนิดนึงนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ ใกล้สำเร็จแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ใกล้ได้เห็นตัวมันเป็นแล้วนะครับผม มาแล้วครับใกล้ถึงฝั่งนะครับ
คนเกี่ยว
<laughs> เอาละครับใกล้จะได้เห็นตัวแล้วนะฮะ
มาแล้วมาแล้ว
เป็นข่าวนะเป็นข่าวจังไหนนะ
รออีกสักครู่ครับ ครับผมนี่นะครับมาแล้วครับผม นี่ฮะมาแล้วครับหลายไซส์เลยมีพี่บิ๊กด้วยโอ้โหพี่บิ๊ก มีพี่บิ๊กด้วยครับ
แต่ก็มีวะ แต่จะมือไหนก็ถาม
โอ้
นี่ครับ
แล้วมันไปกินแบบไหนใหญ่กว่าเขานี่
ไม่รู้อ่ะ
เออ
เดี๋ยว เอา
นี่ครับพี่บิ๊กครับพี่บิ๊กก็มีนะครับ
เออ
อุ้ยล่วงล่วงไปเลยไปได้
ผม
จะได้
ลากยากเลยแล้ว
เอามาอีกเข่งนี้มาอีก นี่มีที่บิ๊กสองเลย อุ้ย
พี่บิ๊กสองเลยเหรอ
สองเลยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อู้
เดี๋ยวมาแจงอื่นไปเอาอันนั้นก่อน
เอ็งเอ็งลุกยากไปเอาให้เนี่ย
ลุงขอทางหน่อยนะครับ
เออ
ครับ เอาเลยโอ้พี่บิ๊กครับผม
พี่บิ๊กอีกอู้
ระวังมัน ซิงง่อยเด้อ นั่นมันซิงง่อยเด้อนั่น
อันนี้นี่ โอ้ เอา
บริการที่ผมกันเนาะ
เออไปแล้วบูดูที่พุ่นที่เขา
อันนี้ค่ะพี่ขี้ตมกันไอ้พูดแล้วมันงอยพูดแล้วมันสิงอย
มันซิงง่อยครับผม
มันจริงวะ
เออ
เอาเขาบิดไม่ได้นะปุ๊
เบียกเยอะอยู่ ยอดแล้ว
มีพี่บิ๊กด้วยนะครับผม
ที่บอกตาหน่อย
เอารถ
ขี้ตม
นี่ฮะ
เดียวรถเลย เดียวเดียววะ
จับกันสดๆ
อุ้ยล่วงล่วงอะไรไปเลยก็ได้
ลุง โอ้
เอาขึ้นไปที่สูงเลยไงมันจะกระโดดลงมาไหวปะ
ตัดหมด มันต้องมีตาหน่อยอีก
มา ลงมา
เอาหัวยกเที่ยวเนี่ยอย่า ไปจับตรงนี้
รับไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว มามาเอาอันนี้ก่อนเอา
เบิ่งแม่นี่บิ๊กบิ๊กนี่ มันมันรุ่นเดียวกันวะนี่
เออรุ่นเดียวกัน
เอาละครับผมมาแล้วฮะได้ชั่งกันแล้วได้กี่โลครับผม
ไป
ตัดบ่ได้เดี๋ยวก่อน
เอาไปให้คนคัดก่อน
เอาครับ มาแล้วครับไปแล้วครับ
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวหน้ามาโจม
นี่คือ
ไปแล้วครับ
เขาไปไปฉีดสายยางอยู่พุ่นพอดีเลยเนาะ
มีพี่บิ๊กด้วยนะครับผมพี่บิ๊กไซโบครับ
ไอ้บู
ไซโบไซโบก็มีนะครับ
เอาไปก่อน เอาสองคนยก
นี่แต่นู่นเนี่ย
ยกใส่ขึ้นเลย
โอ้แบกนะ
เอ้ยหนึ่งสอง
โอ้ยไม่ไหว
ไม่ไหวมั้งโทนเดี๋ยวไซเลื่อน
หามก็ได้ครับ
เทใส่กันนะฮะ
มาแจ้ง
หามเออดีนะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปเลือกกันครับผมแค่นี้ก่อนนะ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการคัดไซส์ปลากันนะครับผม
โม่น้ำห่อน
โอ้ใช้โบ
ไซโบฮะไซโบตัวนี้ครับ ไซโบครับ
น้ำห่อน
โอ้โห
สีหน้าบอกก่อน
big size ครับผม
ไซไซโบอีกตัว
นี่ก็โบครับ
ตัวนี้ตายได้ยังไงนี่ไหนนี่ นี่
นี่ครับโบหลายตัวอยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวทำการคัดไซส์กันนะครับผม ครับรอลุ้นกันครับจะถึงร้อยโลหรือเปล่า นี่อีกเจ้านึงนะครับผม อันนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งสั่งไซโบนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยพอ อีกอีกนิดนึง
เอาน้ำบอกก่อนบ่อยบ่อย
นี่ฮะไซโบนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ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 
สองเจ้านะครับวันนี้
ถึงยังไม่ถึงดีอีกนิดนึง
ไปเลย
น้ำไหลออกเรื่อยๆเออ
น้ำไหลออกมัน
ไปเอามาอันนั้นดีกว่านี่มันไม่คือ อันนี้ไปไว้คืน เดี๋ยวให้น้ำมันไหลก่อน
อะไรเนี่ย
สามสิบสามเป๊ะเดี๋ยวหักน้ำอีก
เดี๋ยวน้ำมันไหล
เออไปไปไปเลย
ครับ เดี๋ยวเรา
ไป
เดี๋ยวน้ำมันไหลออกเลยนะ
เออไหลออกเดี๋ยวก็หักน้ำให้เขาคือเก่า
บอก
สามสิบสามสามสิบอะ
ใช่ไหมอืม
ครับ
โอ้มันหลายพูดว่า มันแน่นมากเลย ตัวใดห้าสิบ สามสิบ
สวัสดีครับผม ครับตอนนี้เราก็ได้ปลาไปแล้วนะครับร้อยโลนะครับผม ตอนนี้เราจะออกเดินทางไป อ่าโพนพิสัยนะครับ ไปส่งปลากันนะครับ ได้ร้อยโลกว่านะครับ ลูกค้าเหมาหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูตลาดกันครับ ที่โพนพิสัยว่า อ่าตลาดปลาดุกเราเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับ เราไปดูเลยครับ ครับมาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะชั่งให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าตรงตาม
อย่าระวังนะลูกไปไกลๆลูกอย่ามาใกล้เดี๋ยวมันโดนหน้า
กิโลที่เขาต้องการหรือเปล่านะครับผม นี่ฮะ
ป้าไม่รู้นะเขาทำยังไงเดี๋ยวมันตกลงมาไป
บ่อพักไว้ในนี้นะครับ นี่คือบ่อพักของเขานะครับ
ไปไกลๆ เดี๋ยวมันโดนหน้า
สร้างไหม
ช่างใหม่ลูกช่างใหม่
ครับนี่นะครับ
ดูเก่งด้วยอันก่อนของพี่รู้สึกว่ามันขาดขาดไม่รู้พี่ไม่รู้มันขาดยังไงกิโลกิโลโทนกิโลพี่ไม่เท่ากันมั้ง แต่กิโลพี่มันไม่ไม่ไม่ดำไง หรือมันขาดไงก็ไม่รู้ลองชั่งดูหน่อย อันนี้อันนี้หนักเท่าไหร่
สองครึ่งครับ ประมาณ
ได้
สอง สอง
สองกิโลขีดได้ไหมนะสองกิโล
ครับ ได้
สองกิโลนั่นแหละ
นะ
เออ พี่เอาไซส์เล็กๆ
อันนี้มาเลยแบบเล็กสุดแล้วครับฟาร์ม
เออเอาพี่เอาไข่ตั้งสิบยี่สิบตัวเราถึงฝอยแต่ธรรมดารัสเซียเขาไม่ค่อยเอาไง
ครับ
แต่นี้พี่ก็เลยอาศัยอัดอัดมั่วๆไปได้ก็เรียกว่าถังเบรกไม่ไม่เอาก่อน
โม่ทางนี้ก็ได้บอด
ร้อยโลกี่วันหมดครับพี่
ร้อยโลบางทีถ้าเกิดเขาขายดีๆก็อาทิตย์หนึ่งอ่ะประมาณอาทิตย์
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งช่วงนี้สงกรานต์เขาอาจจะขายดีก็ได้พี่ก็ไปส่งเขาพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ขายเอง ส่งเขาได้นิดๆหน่อยๆก็ยิ่งดีขี้เกียจเราก็ไม่ต้องเอามากักไว้นานเพราะว่า
ครับ
พอดีของอยู่ของคนใกล้ๆดีเสียดายเป็นรัสเซียถ้าเป็นอุยก็โอเคอยู่
เนี่ยเดี๋ยวเรารอบหน้าผมลองบิ๊กอุยครับ
เออ อืม เอาอย่าเอางูนะพวกเธอจับเร็ว
บักกูเห็น
เอามาจับปลาเร็ว อย่าเอางูนะ เอาเร็วจับปลาใส่เข่ง
นะครับเด็กๆเทรนจับปลานะครับผม
มาจับปลาใส่เข่งไว้ลูกเอา
ไปปัก
จับเป็นบ่เอานี่เอานี่อันนี้ช้อนมันเดี๋ยวมันกัดเอา เอานี่ช้อนมัน เอานี่ช้อนมันเป็นบ่ เออ
ไม่ได้
เนี่ยถ้าไม่ใช้อย่างเงี้ยโอเค
ไปมันถึงตีกูพาเอาตีจับได้
ใหญ่ตัวเล็กนิดหน่อยครับ
อย่าเยอะอย่าเยอะถ้าเยอะมันไม่ได้
ไปแล้ว ย่าจับเสร็จแล้ว
ก็ต้องคัดออก
ไป
อันนี้ลูกหนีเอา
ข้ามไปอีก
ตอนที่หลัง ยายจีกันหน่อยเพื่อนถอยดาเข้าไป
พอดีเขาไปเที่ยวกันหมดบ้านนี้ธรรมดาเขาเป็นคนเก็บปลาให้พี่ไง
อ๋อ ทีแรกว่าจะมาพรุ่งนี้ครับพอดีวันนี้
เออพอดีเห็นว่าทำแล้วก็เลยเออเออตามใจอยากมาก็มาพวกนี้เขาก็ไม่เอาอยากห้ามมาส่งสิบสามสิบสี่สิบห้า
วันนี้คนงานว่างพอดีเลยครับ
ได้ ได้ปลาแล้วก็แล้วเอาแหละ
ครับ
ตังมัน
ไข่มุกเดียวเลย ท้องตกใจไข่เงี้ยหว่าท้องอันกูเอาอันไปกินกันเด้
ใจ ก่อนมากูเลี้ยงสุดท้ายแล้วก็ขาดทุนอีก
แล้วเขากูเลยจับได้ได้ได้พัง
ก่อนนะครับสั้นก่อนนะครับผม
เยโด
เท่าไหร่
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้า
เยโด
ใส่ให้หักใส่ไปสองโลดิใส่เอาเอาปลา
หักสองโล
ยายอันนี้ไม่เอาเหรอ
ใส่หรือไม่หักไปสองโลเอาไปก่อน
ก็ได้ครับ
เออเอาไปก่อน
อ่ะ ดูที่
อ้าวเยอะ
เทเทบอกนี่ก่อนเออ
อันนี้อันนี้
มือเธอเกี่ยง ตายไหม
ไม่ตายครับไม่ตาย
ย่าอันนี้นะหนูย่า
เออใส่ไปไปตั้งให้พี่เขาทำ
ครับปอพักปลานะครับ
นี่ เนี่ยอุ้ยโตโต
หาคงด้วย ปลาน้ำก็ไม่ใส
ได้ครับอยู่นี้ได้สบายเลยครับอย่างนี้ครับ
อยู่ได้เหรอ
ครับผม
เอาเท
ที่ที่ฟาร์มเละกว่านี้อีก <laughs> แบบนี้ครับเขาชอบแบบนี้ครับ
อืม
เล่นนะ อุ้ยหลุดออกสองตัว ตัวเล็ก
เอาเข่งมาใส่ลูก
ไม่จับมันก็ได้
โหนั้นใส่ใหญ่เยอะจัง เยอะขายไม่ได้อย่างนี้ที่ขายไม่ได้แบบเนี้ย แบบเนี้ย
เอาพ่อแม่ อ่าตามอีกครั้งนะ
แล้วเล็กๆอย่างเงี้ยที่ขาย
เอ๊ะอย่ามาเช็คได้นะปักเรามันก็มาเก๋วะ อยากกันปักปลาดุก
อืม
เลี้ยงเหรอ ไม่เห็นมันออกมาเลี้ยงเหรอ
อันนี้ลูก
นี่ครับลูกนี่ครับนี่ครับนี่น้ำครับโอเค
งู ฟ้าตัวนี้กำลังออกน้องๆเนี่ย อยากกูอาย ที่อยากได้บุฟฟ้ามันหา นะตัวใหญ่ก็มี
ใหญ่นิดหน่อย มันไปใส่นี่เหรอ
อันนึงตายปะ อันนี้ตัวนึงพูดในรถในรถ ยายตัวนั้นตัวนั้น
ครับลองชั่งดูเมื่อกี้ห้า
บอกแล้วว่า
แต่คนที่ คนเพิ่นสิยกคน ยก
โอ้ยเกินเกิน เทออกไหมกิโลเธอหรือว่าได้
เออมีมีออก
กิโลพังนั่นเข่งนั่นข้างหลังนั่นของพี่น่ะถ่ายก่อน
เออตามคำนวณ
เย็ดโด
เก่งเลย
เออเออใส่ในใส่ในนั้นก็ได้ใส่ในกระชอนนั้นไว้ก็ได้
เกินไหล
เออมันเกินหลายอยู่
อืมเกินเกินดินเกินแล้ว
เฮ้ย
อ่าพอดีเลย
หกสิบ
ใส่หน่อยนึงให้พี่นิด ใส่ไป
นะ
เดี๋ยวมันขาดว่าพี่ไปชั่งของพี่พี่จะขาด
ครับ
เอาใส่ว่ะ
เพราะคราวรอบที่แล้วพี่ก็ขาดเออนั่นน่ะอุ้ยมันไหลเพราะมันตัวเล็กๆไง อืม
ไม่ใส่
แล้วเป็นไง
เก่งใส่
เออจะอยู่บ้านไง
สี่โล หกโล
อะไรนะ อันนี้กิโล
อันนี้แปดเก้า
อันนี้เก้าโลเก้าโลหักซะออกซะหักเอาสักสี่เอ้ยไม่ได้ด้วย
เก้าโล
เก้าโลหักไป
บวกบวกเต็มเต็มก่อนก็ได้ครับ
เออ
บวกเต็มทั้งหมดก่อนค่อยหักหกโล
หักหกโล
ครับสามครั้งหกโล
นี่เก้าโล
ครับ
บวกเต็มหมดเลย
ขอตังค์หน่อยครับ
เต็มขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว
มาเล่นนะ
หกสิบแล้วก็ห้าสิบเลย
แล้วก็เก้า
สิบห้าสิบแล้วก็เก้า
แล้วก็ลดไปหก
บวกเลย
ลดที่สุด
เรียกมันแบบ
เราได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
สามพันแปดร้อย
สามพันแปดร้อยห้าสิบครับ
โอเคครับผม นี่ครับลูกค้ากิติมาศักดิ์นะครับผมเราส่งกันจริงครับส่งถึงที่นะครับผม ส่งกันถึงที่ครับ สวัสดีฟาร์มส่งถึงที่ครับ
สามพันแปด ต้องทอนเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ
ก็ ร้อยห้าสิบ
สามพันแปด
เอาทวน เอามาเลย
เฮงๆรวยๆนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ทำตามเรียกว่าดุกุย
ครับ
ครับทีนี้ลง
รอบหน้ารอบหน้าดุอุยครับ
แต่แล้วก็ต้องเอามาแบบ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
มีมามีอะไรอธิบายไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เออยังมีอยู่ใช่ไหมล่ะ
มีอยู่เยอะแยะเลยครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันหมดมันอะไรเดี๋ยวค่อยโทรไปบอก
ได้ครับผม
ผมรู้แล้วทีนี้มาบ้านเลย
เออไอ้ไอ้เจ้าประจำปกติเจ้าประจำก็ส่งมาถึงบ้านพี่นะสามสิบสามนะจริงๆนี่พูดถึงเรื่องจริงกันนี่พี่ให้คนเฉย
ครับ
ครับผม
เขามาจากไกลๆนะพ่อค้าน่ะเขามาเอามาให้พี่เขามาจับแล้วบอกเอามาเลย
นี่ฮะ ลูกค้ากิตติมศักดิ์นะครับผมส่งมาถึงที่ครับร้อยโลก็ส่งครับ <laughs> โอเคครับ
นี่เขาโทรมาสั่งเจ้าแล้วจากเจ้า สั่งแล้ว โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ภารกิจก็สำเร็จลุล่วงนะครับสำหรับ อี พี อี พี นี้นะครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าเรามีอะไรเพิ่มเติมหรือเราจะอัปเดตฟาร์มกันอีกทีนะครับ มีแน่นอนครับ เพิ่มเติมมีแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ ฟาร์มเราต้องมีเพิ่มเติมครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับเวลานะครับ ระยะเวลาว่าจะทำสำเร็จได้อ่าสักกี่วันนะครับผม กี่วันเสร็จอาจจะเดือนหนึ่งหรืออาจจะเดือนครึ่งสองเดือนนะครับผม ครับ ใครชอบใครชอบใครสนุกใครอยากได้ความรู้ก็สามารถกดติดตามนะครับผม กดกดกระดิ่งนะครับผม กด ซับสไครบ์ นะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผม โอเคครับ ฝากสวัสดีฟาร์มไว้ด้วยนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับผม สวัสดีฟาร์มบ้านเวินโดนนะครับผมอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับผม โอเคนะครับผม สวัสดีครับ